เดี๋ยวนี้ใครๆก็คงจะเคยชินกับการซื้อของออนไลน์ด้วยการซื้อก่อนจ่ายทีหลังกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าบางคนก็คงจะซื้อของออนไลน์มากจนเกินไป จนกลายเป็นหนี้โดยที่ไม่รู้ตัวเลยครับ ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น แต่เป็นปัญหาที่เป็นปรากฏการณ์ไปทั่วโลกเลยครับ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคในการซื้อก่อนจ่ายทีหลัง โดยที่ไม่ติดกับดักหนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ ผมไอซ์และนี่คือช่องเรื่องเงินเรื่องง่ายครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่เป็นปรากฏการณ์กันไปทั่วโลกเลยครับ นั่นก็คือการซื้อก่อนจ่ายทีหลังหรือ Buy Now Pay Later ครับ การซื้อก่อนจ่ายทีหลังคืออะไร และทำไมเราต้องระวัง ก่อนที่จะไปดูเทคนิคในการซื้อก่อนจ่ายทีหลังอย่างชาญฉลาด ฝากกดไลค์และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาจากช่องของเรากันครับ การซื้อก่อนจ่ายทีหลังเป็นกลยุทธ์ที่กำลังเป็นที่นิยมของผู้ให้บริการทางการเงินและผู้จำหน่ายสินค้าครับ โดยที่ผู้บริโภคสามารถได้สินค้ามาเลย และจะต้องจ่ายเงินค่าสินค้านั้นโดยประมาณ 30 วันหลังจากที่ซื้อสินค้าหรือตามรอบบิลนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าผู้บริโภคจ่ายค่าสินค้าภายในระยะเวลาที่กำหนดก็จะไม่เสียค่าดอกเบี้ยครับ รู้ไหมครับว่าเทรนด์นี้เริ่มจากไหน เมื่อปี 2005 ที่สวีเดน บริษัทคาน่าเป็นผู้บุกเบิกการซื้อก่อนจ่ายทีหลังหรือ Buy Now Pay Later รายแรกในโลกครับ ส่วน Afterpay จากออสเตรเลียที่ก่อตั้งเมื่อปี 2014 เป็นผู้ทำให้ Buy Now Pay Later ในรูปแบบที่เราใช้กันทุกวันนี้ได้รับความนิยมทั่วโลก และถูก Square ซื้อไปในราคา 39,000 ล้านดอลลาร์ ส่วนในอเมริกามี Affirm PayPal PayLater และอย่างในแถบเอเชียและประเทศไทยเราก็มีทั้ง Shopee PayLater Grab PayLater และแอปธนาคารต่างๆครับ แต่ประเด็นสำคัญก็คือ ไม่ว่าคุณจะใช้ผู้ให้บริการทางการเงินรายไหน หรือแพลตฟอร์มช้อปปิ้งอะไร ปัญหาเดียวกันที่พบก็คือ คนเรามักจะลืมว่าการซื้อก่อนจ่ายทีหลังไม่ใช่เงินฟรีครับ เพราะณเวลานั้นสมองของเราจะคิดว่าได้ของแล้วเท่ากับไม่ต้องเสียเงินครับ และนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราช้อปปิ้งมากกว่าปกติครับ แล้วคุณล่ะครับ เคยเป็นแบบนี้บ้างหรือเปล่า ถ้าหากเป็นไปดูเทคนิคในการแก้ปัญหาซื้อก่อนจ่ายทีหลังกันครับ จากข้อมูลของนักวิจัยพฤติกรรมผู้บริโภคทั่วโลกพบว่าการซื้อก่อนจ่ายทีหลังมี 3 กับดักใหญ่ครับ กับดักที่ 1 ภาพลวงตาของเงินฟรี เวลาเราไม่ได้จ่ายเงินทันที สมองจะปล่อยฮอร์โมนโดปามีน ให้เรารู้สึกเหมือนได้ของฟรี ทำให้เราอยากซื้อของเพิ่มอีก 20-40% จากปกติ กับดักที่ 2 จิตวิทยาการลืม หลังจากเราซื้อของได้ 2-3 สัปดาห์ เราจะลืมว่าซื้ออะไรไปบ้าง และจะมีความรู้สึกว่ามีเงินที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นมาเต็มไปหมด และกับดักที่ 3 การสะสมแบบไม่รู้ตัว เมื่อคุณซื้อก่อนจ่ายทีหลัง ไม่ว่าคุณจะใช้ Platform อะไรก็ตาม เราจะไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายรวมเป็นจำนวนเท่าไหร่ ถ้าหากเราไม่ได้ทำบัญชีไว้ ดังนั้นก่อนที่จะเลือกซื้อก่อนจ่ายทีหลัง ให้ถามตัวเองก่อนเสมอว่า ถ้าต้องจ่ายเงินสดตอนนี้เราจะซื้อไหม ถ้าลังเลแสดงว่าของนั้นอาจยังไม่จำเป็นจริงๆสำหรับคุณในตอนนั้นครับ รู้แบบนี้แล้วมาดู 5 เทคนิคที่จะช่วยให้เราซื้อก่อนจ่ายทีหลังอย่างชาญฉลาดกันครับ เทคนิคที่ 1 กฎ 24 ชั่วโมงครับ นั่นก็คือเมื่อเราเห็นสินค้าที่อยากได้ ให้กดใส่ในตะกร้าสินค้าหรือ wish list รอไว้เป็นระยะเวลา 24 ชั่วโมงครับ ซึ่งจากการศึกษาพบว่ากว่า 70% ของความอยากได้เกิดขึ้นแค่ระยะเวลาชั่วคราวครับ และเมื่อผ่านระยะเวลาไป 24 ชั่วโมง ความอยากได้มักหายไปครับ เทคนิคที่ 2 ใช้กฎ 50 30 20 แบ่งเงินเดือน 50% เป็นค่าใช้จ่ายจำเป็น 30% ความบันเทิงและช้อปปิ้ง 20% เก็บออม ซึ่งถ้าจะใช้ PayLater ก็ให้อยู่ในส่วน 30% เท่านั้นครับ เทคนิคที่ 3 เกมลบรถเข็น ก่อนชำระเงินลองเลือกของในรถเข็นออกทีละชิ้น แล้วถามตัวเองว่าของชิ้นนี้จำเป็นต้องมีต้องใช้หรือเปล่า ถ้าไม่ก็ลบทิ้ง วิธีนี้สนุกและช่วยประหยัดเงินได้ครับ เทคนิคที่ 4 ระบบกระเป๋าเงินแยก ตั้งงบให้ชัดเจนเลยว่า 1 เดือนคุณจะใช้เงินสำหรับช็อปออนไลน์เท่าไหร่ และโอนเงินจำนวนนั้นไปยังบัญชีแยก พอใช้หมดก็คือหมดโควต้า วิธีนี้จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนใช้เงินจริงๆครับ เทคนิคที่ 5 คือจินตนาการ 7 วันครับ ก่อนจะซื้อของให้ลองจินตนาการถึงในสัปดาห์ข้างหน้าว่า เรามีแนวโน้มที่จะใช้สินค้านี้อย่างน้อย 2-3 ครั้งในสัปดาห์ข้างหน้าหรือไม่ ถ้าหาคิดไม่ออกหรือไม่มีแนวโน้มจะใช้ แสดงว่าสินค้านั้นอาจไม่จำเป็นก็ได้ครับ จากการวิจัยพฤติกรรมผู้บริโภคพบว่าคนที่ซื้อก่อนจ่ายทีหลัง มักใช้เงินซื้อของที่ไม่จำเป็นมากกว่าคนที่ใช้เงินสดถึง 35% เลยทีเดียวครับ เมื่อคุณนำเทคนิค 5 ข้อนี้ไปใช้แล้ว คุณจะประหยัดเงินได้อีกเยอะ และที่สำคัญคุณจะใช้เงินได้อย่างมีความสุขมากขึ้นครับ สรุปง่ายๆนะครับ การซื้อก่อนจ่ายทีหลัง เป็นเครื่องมือทางการเงินที่ดี ถ้าหากเราฉลาดใช้ครับ และอย่าลืม 3 กฎทองคำ 1. ถ้าไม่มีเงินอย่าซื้อก่อนจ่ายทีหลัง กฎที่ 2 รอระยะเวลา 24 ชั่วโมงก่อนซื้อ และกฎข้อที่ 3 ครับ จินตนาการการใช้สินค้านั้นก่อนซื้อให้ชัดเจนครับ ที่สำคัญก็คือ ไม่ว่าเราจะใช้บริการทางการเงินแบบไหนช้อปปิ้งผ่าน Platform อะไร หลักการเดียวกันก็คือ อย่าให้ความสะดวกสบายมาทำลายการเงินของเราครับ และอย่าลืมว่าความสุขจากการช้อปปิ้งเกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ แต่หนี้สินและภาระที่ตามมาจะสร้างความทุกข์ระยะยาวให้กับคุณโดยไม่รู้ตัวครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ จากช่องเรื่องเงินเรื่องง่าย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ